เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาป่นปลาครับผม ป่นปลานิลแซ่บๆ ครับผม มา นี่ครับ เครื่องป่นเราก็มีพริกสด หอมกระเทียมครับพี่น้อง ปลานิลเราก็แกะเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ผักกินกับป่นเราก็สิมีผักกาดจ้อนครับผม ผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มีต้นหอมครับผม มีมะระ มีหมากแตงครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม ไปเฮ็ดครับผม ไปคั่วพริกครับพี่น้องครับ คั่วพริกหอมกระเทียมก็จั่งตำป่นเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องครับ คั่วพริกหอมกระเทียมหอมๆ พี่น้องครับ ตำป่นแซ่บๆ ครับผม คั่วให้สุกจักคราวหนึ่ง เราก็ไปตำครับผม โขลกๆๆ แล้วก็ตำปลาใส่ครับพี่น้อง เป็นป่นปลาหอมๆ แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ คั่วพริกหอมกระเทียมหอมๆ ครับผม คั่วแล้วก็ไปตำป่นครับพี่น้องครับ มาตำป่นครับผม เราก็สิโขลกพริกกระเทียมครับพี่น้องครับ พริกกระเทียมที่เราคั่วแล้วให้พี่น้อง โขลกให้ละเอียด เราจั่งสิเอาปลาใส่พี่น้องครับ หอมกระเทียมสุกมันก็สิโขลกง่ายแหน่พี่น้อง เพราะว่าเนื้อมันนิ่มครับ มันสุกแล้ว มันก็สิฟงดงเดงแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องครับ นะ โขลกพริกกระเทียมให้ละเอียดจักหน่อยครับพี่น้องครับ แล้วเราก็สิเอาเนื้อปลาใส่พี่น้องบาด เนื้อปลาลงครกครับพี่น้อง เนื้อปลาเราเป็นป่นปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ มันๆ แซ่บๆ ครับผม วันนี้เราก็สิโขลกเนื้อปลาจักหน่อยครับผม อันนี้ก็สิเป็นป่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ บ่แห้งปานใดครับ บ่แห้งปานใด แต่บ่น้ำหลายครับพี่น้อง เอาข้าวเหนียวคุ้ยครับผม ตำให้หอมพริกกระเทียมเข้ากันกับเนื้อปลา แล้วเราก็สิปรุงครับพี่น้อง ตำจักหน่อยครับผม มาพี่น้อง เราก็สิปรุงครับผม ตำเนื้อปลาให้ละเอียดแล้วก็สิปรุงครับพี่น้อง ใส่ผงนัวครับพี่น้องครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ตัวนัวตัวแซ่บครับผม มา เราก็สิใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง จักหน่อยหนึ่งครับผม โอเค ใส่น้ำปลาแดกมันหอมๆ ครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำปลาก็สิใส่น้ำซุปครับพี่น้อง น้ำซุปนี่เฮ็ดเองครับพี่น้อง ปกติก็สิใส่น้ำต้มปลานะพี่น้อง นะครับ บ่ให้มันแห้งโพดเนาะพี่น้องเนาะ พอเราโขลกเข้ากันจักหน่อย เพิ่นก็สิบ่แฉะโพดดอกพี่น้อง ก็สิพอดีเอาข้าวเหนียวคุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ป่นแบบนี้แซ่บๆ ครับผม บ่น้ำบ่แห้ง ป่นพอดีพอดีครับพี่น้อง พอเราโขลก โขลกไปเรื่อยๆ เราก็สิชิมรสพี่น้องครับ ถ้ารสชาติได้ที่แล้วเราก็จั่งสิใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง โขลกให้เข้ากันแล้วเราก็สิชิมครับพี่น้อง ชิมกันครับผม แซ่บ แซ่บแล้วเราก็สิใส่ผักครับพี่น้องบัดนี้ ใส่หอมผักชีครับผม ให้มันหอมๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง เราใส่หอมผักชีแล้วเราก็สิโคเลโคเลให้เข้ากันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิหอม กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ มา แล้วนะครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับผม ป่นปลา ป่นปลาแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ มา ตำแล้วเราสิตักเสิร์ฟครับพี่น้อง มาครับผม ไปตักเสิร์ฟครับพี่น้องครับ ผักโรยหน้าครับผม อันนี้ผักชีโรยหน้าครับผม หอมๆ แซ่บๆ ไปพี่น้อง ตำป่นแล้วก็มาลวกผักครับพี่น้องครับ ลวกผักกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ ลวกดอกหอมก่อนครับผม มาพี่น้อง เขียวงามน่ากินครับพี่น้อง ดอกหอมลวกกินกับป่นหวานๆ ครับพี่น้องครับ มาลวกผักกวางตุ้งต่อครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไปแล้วครับ กวางตุ้งเฮาก็ลวกง่ายๆ ครับพี่น้องครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ลวกกวางตุ้งกินกับป่นแซ่บๆ ครับพี่น้อง มาพี่น้องครับ แล้วแล้วครับผม ป่นปลานิลแซ่บๆ ครับผม มา ผักแกล้มเฮาก็มีนี่แหละครับ มะระกินกับป่นแซ่บๆ คือกันครับผม มีผักกวางตุ้งลวก ดอกหอมลวกครับพี่น้อง แตงอ่อน มีหน่อไม้ต้มพี่น้องครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ มาครับผม กินข้าวนำกันครับ